คนจริง โม อมีนาพร้อมบวก ฝากถึงกระติก รู้ความจริงหมดแล้ว เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาของวันที่ หนึ่ง มีนาคม หกห้า โม อมีนา ดารานักแสดง พร้อมด้วยเบิร์ต แฟนหนุ่มของแตงโมนิดา ได้เดินทางมาที่ สภ.เมืองนนทบุรี เพื่อเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเสียชีวิตของแตงโมนิดาจากนั้นก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน โดยมีบางช่วงบางตอนเธอเปิดใจว่า ห้าคนนั้นอยากพูดอะไรก็พูดไปเลย อยากจะแสดงอะไรเอาเลย โมรู้ความจริงหมดแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ขอบคุณตำรวจมากๆที่ทำงานอย่างหนัก ขอให้ทุกคนรอความจริง ส่วนความรู้สึกกับกระติก โมไม่รู้สึกอะไรเลยตอนนี้ว่างเปล่า แต่จะเลือกดูแลเฉพาะกลุ่มเพื่อนพี่โม และจะดูแลแบบนี้ตลอดไปเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าถ้าเจอกระติกอยากจะบอกอะไร โม อมีนาตอบด้วยน้ำเสียงโกรธว่าไม่ขอเจอ เพราะถ้าเจอคงจะเข้าไปบวก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ